สวัสดีค่ะ พบเจอกับแอนสาวอุดรในต่างแดนใดคือเก่าเหมือนเดิมนะคะ เสียงจะแจวมาอีกแล้วค่ะมุ้เจ้าค่ะ มาดูเมนูเปิดประเดิมของเราวันนี้เนาะค่ะเนาะ ประเดิมเมนูของเราวันนี้ด้วย อ้าว คนไหนแน่ แกงกะทินะคะ แกงกะทิไก่ค่ะ อุ้ย ควนเขากล่องข่อยมัดเลย แกงกะทิไข่ แกงกะทิไก่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ แกงกะทิเป็นอีกหนึ่งเมนูที่ขายดิบขายดีมากมายเลยนะคะ ในร้านของเราแกงกะทิไก่ผักรวมเบอร์ 18 นั่นเองค่ะ มาแอนจะเอาให้ดูนะคะ นี่คือพริกแกงที่พริกแกงเผ็ดหรือพริกแกงแดงนั่นเองนะคะ เข้าได้ขัวกับน้ำมันไว้อย่างสี่เรียบร้อยแล้วนะคะ เอาไว้ทำแกงกระถอกแกงกะทิผัดพริกกงผักพริกแกงนะคะ น้ำกะทิของเราที่ร้านแอนไม่ได้ ปรุงไว้นะคะ แอนจะแบบว่าทำ เข้าเอิญนี่ยังเหรอทำสดนะคะไม่ได้ปรุงน้ำกะทิไว้นะคะกุกว่าสิปรุงไว้ดูเพื่อความสะดวกสบายนะคะ แต่ว่า แอนก็เคยทำสดนะคะ
เมื่อวาน
ก็เลย กุกยังไม่มีเวลานะคะ เพราะว่ากุกว่าล่อให้มันว่างๆค่ะ
โรงแรมบ่มีเวลา บ่มีหยังว่าง
<laughs> กุกว่าไม่มีที่วางนะคะ เครื่องปรุงของแอนวางเต็มหมดเลยนะคะ เดี๋ยวแอนจะต่อตรงนี้ให้ไปให้กุ๊กใช้ตักเวลาน้ำซอสนะคะ ให้รอเราไปที่ใหม่ก่อน เดี๋ยวจะเทศให้กุ๊กด้วยค่ะ แต่ตอนนี้เราก็ใช้อันเดิมๆไปก่อนนะคะ หลายๆคนถามว่าสาวอุดรย้ายร้านหรือยังนะคะ แอนกับท่านได้ตอบให้จ้าเทียอยู่ใน YouTube ค่ะ ยังไม่ได้ย้ายนะคะ กระดาษมาท่านเซ็ตค่ะ เรายังอยู่ที่เดิมในครัวที่เดิมของเรานะคะ เดี๋ยวเรามาดูผัดไทยไก่กันสักนิดนะคะ น้ำผัดไทยของเราแอนก็ได้ทำเตรียมไว้เรียบร้อยแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ เราทำกันสดๆเลยนะคะ เด้อนี่ค่ะ ลูกค้าสั่งมาเราก็ทำนะคะ ลูกค้าไม่สั่งเราก็ไม่ทำ เอ้าเกี่ยวกับเว้าถือกับแมนต้องบ่ได้สิไปเฮ็ดค่ะลูกค้าบ่สั่งเตะ ก็สิประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราดูกันไปเลยนะคะ แล้วผัดไปสักแป๊บหนึ่งลูกค้า <laughs> กุ๊กก็จะใส่ผักลงไปนะคะเนาะ ผักก็สิมีแครอทแล้วก็มีกะหล่ำแล้วก็มี ผู้ยูเลิกหรือต้นหอมฝรั่งนั่นเองเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ผัดไทยของเฮาสีสวยแล้วก็อร่อยด้วยนะคะ ผัดไทยของเราไม่ผสมถั่วลงไปนะคะ หลายๆคนก็คงจะรู้แล้วว่าเฮาสิผัดแบบว่าไม่ผสมถั่วนะคะ บางคนเพิ่นแพ้ค่ะ เมื่อก่อนแอนก็ผสมลงไปอยู่ แต่ว่า กรมสาธารณะก็เลยบ่อยากให้แอนผสมลงไปเฮาก็เฮ็ดตามที่ เฮาได้ เขาเอิ้นหยังเกาะพี่น้อง กับกรมสาธารณะให้เราทำน่ะไหมคะ ตามกฎระเบียบเปินเปยไปนะคะ แต่บางที่เพิ่นกับสมไปอยู่ค่ะ ก็แล้วแต่บางพื้นที่ก็เฮ็ดบ่คือกันค่ะมื้อเจ้าค่ะ แต่ละสถานที่ทำไม่เหมือนกันเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ หน้าตาอาหารหนึ่งกล่องของเรานะคะ สิประมาณนี้เลยค่ะ ต้องเป๊ะนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ แกงกะทิ เป็นไดคะ หน้าตาให้จักคะแนนคะ ส่วนมาฝั่งนี้นะคะ โอ้ย จักหน่อยสิสงสัยสิไปส่งสิไปถืกตะหลิวอยู่ค่ะ มันเป็นอนอัวคักโพดค่ะมื้อนี้ นั่นค่ะ ฉันก็สิอนอัวอยู่ตลอดนะคะ ไม่ได้นะคะ นี่ค่ะ เป็นไงคะหน้าตา หน้าตาของเราวันนี้นะคะ ออกจากทางให้เขากันค่ะ เขารู้สึกว่าเขาสิแนมหน้าเราปิบๆ นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็แค่จะใส่มะนาวลงไปหนึ่งซีกนะคะ แล้วก็ปิดฝาพร้อมบริการค่ะ ลูกค้ามาพอดีค่ะ ไปค่ะ เราไปฝั่งนู้นกันค่ะ ได้เวลาเติมพลังสักนิดนึงแล้วนะคะเนาะ กาแฟร้อนๆ ค่ะ อุ๊ย อุ๊ย นี่คือการถ่ายกล้องนะคะผู้ชม มันก็ อุ้ย เลิศเลอเปิดเสือค่ะ เบิ่งเนี่ยค่ะ เหี่ยนะคะ นี่เบิ่ง ฉันกะเบิ่งอยู่ผ่านหน้ากล้องว่ามันสิโอเคบ่ค่ะ โอเคมากๆ เลยเนาะค่ะเนาะ โอ้ยเนาะ หือ ถ้วยกาแฟก็นึกว่าถ้วยน้ำซุปนะคะ เพิ่มพลังกันสักนิดนึงค่ะ ผัดไทยเต้าหู้ค่ะ ผัดไทยเต้าหู้นะคะ เป็นจั่งใดคะ ส่วนฝั่งนี้ก็คือทอดเบอร์ 32 ทอดรวมของเรานั่นเองเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เบิ่งผ่านกล้องนี่ แอนก็รู้สึกว่าบ่ค่อยถนัด ถนัดจั่งใดเด้ เมื่อกี้เทกาแฟก็หกไปนะคะ ทอดเบอร์ 32 นี่คือว่าสิเป็นแบบว่าทอดรวมปอเปี๊ยะด้วย ไก่เสียบไม้แล้วก็ไก่ทอดด้วยนะคะ สิหน้าตาก็สิประมาณนี้ค่ะ แต่ละเมนูของเราหน้าตาจะแตกต่างกันไปเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ สองเมนูนี้มาคู่กันแบบนี้เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ Så, vill ni ha kvitto på den? Så, tack så mycket. Ha det så bra. Hej då. อุ๊ย ส่วนเมนูนี้ ผัดหมี่นะคะ ไม่ใช่ผัดไทยค่ะ นี่ค่ะ กุ้งนะคะ กินนี่ค่ะ เมนูนี้นะคะเนาะ บ่ว่าสิกินนี่ บ่ว่าสิกลับบ้าน เราก็ทำเนาะค่ะ ขอให้สั่งเราทำหมดนะคะ เป็นยังไงบ้างคะหน้าตา ให้กี่คะแนนดีคะ นี่ค่ะ กุ้งนะคะ พอแล้วค่ะ กุ้งเป็นกุ้งตัวโตๆ เลยนะคะเนาะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะไปจัดการเสิร์ฟนะคะ นู่นค่ะ เจ้าของ Varsågod, mat är klar. ไทยมาอีกแล้วนะคะ นี่ค่ะ ขายดิบขายดีผัดไทย เรากำลังจะประกอบน้ำผัดไทยนะคะ นี่ค่ะ เฮ็ดยามใดหล่นเฟะๆ ยามนั้นนะคะ ทำกันแบบหม้อโตๆ ใหญ่ๆ แบบนี้เลยเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ หม้อพันปีนะคะ อยู่กับแอนมาตั้งแต่ร้านเปิดค่ะมื้อเจ้าค่ะ เฒ่าปานนี้เลยค่ะ ไทยของเรา เราก็จะจัดการปิดฝานะคะ ไปให้ลูกค้าค่ะ นี่นะคะ มาแอนจะเอามาให้ดูว่าเราขายกันยังไงนะคะ ผัดไทย แล้วก็มีถั่วแบบนี้ค่ะ คือหนึ่งชุดนะคะ หนึ่งชุดนี่ผัดไทยไก่เริ่มต้นอยู่ที่ 129 โครนเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ นี่เขาก็ใส่ถุงเตรียมไว้แบบนี้นะคะ เตรียมขายเวลาลูกค้ามาเขาก็ส่งไปเลยค่ะ ตอนนี้ปัญหาของเราจะเกิดขึ้นนะคะ มื้อเจ้าค่ะ เบิ่งค่ะ แก๊สสาวอุดรหมดค่ะ หมดไปแล้วนะคะ หมดไปแล้วจริงๆ ค่ะ หัวนั่นติดนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันอยู่ไกลสายค่ะมื้อเจ้าค่ะ แต่หัวนี่ดับไปเรียบร้อยแล้วนะคะ อ้าว ดูค่ะ ลิบหลีนะคะ ไปติดอยู่แป๊บนึงกะสิหมดแล้วล่ะค่ะ เฮากะ โอ้ เรียบร้อยเลยค่ะ เรียบร้อยเลยค่ะ ตอนนี้ลูกค้าก็ต้องรอนะคะ กับข้าวกะยังบ่เสร็จค่ะ ซอสกะยังบ่เสร็จค่ะมื้อเจ้าค่ะ อ้าว เอาไงดีเราตอนนี้ ไปไปไป เดี๋ยวขอตัวให้กุ๊กของเฮาไปเปลี่ยนแก๊สก่อนเนาะค่ะเนาะ โอ้ย หัวก็แม่ก็จะปวดค่ะ ส่วนมาฝั่งนี้มา แอนจะให้ดูนะคะ อันนี้คือบรอกโคลีที่เฮาเฮ็ดแล้วนะคะ ทำบรอกโคลีเสร็จแล้ว แอนก็จะเอามาแช่น้ำแบบนี้นะคะ จะเป็นหยังคือต้องแช่น้ำแบบนี้ล่ะ สาวอุดรติ แช่เพื่อว่าเฮาทำความสะอาด แล้วก็เขาสิได้กรอบเวลาเราเอาไปผัดนะคะ นี่ค่ะ ส่วนฝั่งนี้ก็คือ จานอาหารลูกค้าค่ะ เฮาก็สิเอาขึ้นมาพักให้มันสะเด็ดน้ำแบบนี้ค่ะ หลังจากที่เราแช่น้ำเย็นจัดไว้ประมาณ 10-15 นาที เฮาก็สิเอาออกมาพักน้ำไว้แบบนี้ แล้วก็บรรจุเข้าตู้ เตรียมไว้ถ้าใส่นะแม่ค่ะ นี่ค่ะ หมดเราก็ทำ หมดเราก็ทำนะคะ ทำไปเรื่อยๆ แบบนี้ค่ะ เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะคะเนาะ แก๊ส นี่ค่ะ น้ำผัดไทยของเฮาหม้อโตๆ ใหญ่ๆ เลยเนาะค่ะเนาะ การหุงข้าวของสาวอุดรนะคะ ลุงป้าน้าอาเห็นไหมคะ ที่เป็นมันๆ จุ๊บๆ จิ๊บๆ นะคะ แอนใส่น้ำมันพืชนะคะ เพื่อนๆ ลุงป้าน้าอาลองไปทำดูนะคะ จะได้เม็ดข้าวที่เรียงกันสวยงามมากมายเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูตอนที่ข้าวสุกแล้วนะคะ ว่าเพิ่นสิสวยงามขนาดใดค่ะ